ถ้าเรานะคะดูแลตัวเองตั้งแต่เป็นเบาหวานไขมันความดัน แน่นอนค่ะไตของท่านก็จะไม่เสื่อม แต่ถ้าเราไม่ดูแลแล้วเราบอกว่าเราคุมได้ด้วยยานะคะ ยังไงสุดท้ายจะต้องไปสู่ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะคะ ขึ้นอยู่กับท่านจะไปเจอโรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนั้นที่กี่ปี บางท่านก็เป็นเบาหวานไขมันความดัน 10 ปี บางท่าน 20 ปีค่ะ บางท่านถึง 30 ปีเลยนะคะ ถึงมาเจอโรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรัง แต่กว่าจะเจอคือเจอในระยะที่ 4 ที่ 5 หรือว่าคุณหมอบอกว่าเตรียมตัวฟอกไต หลายๆท่านเลยมาเจอไตเสื่อมเนี่ยตอนระยะที่ 5 เมื่อค่าการทำงานของไตนั้นน้อยกว่า 10 แล้ว เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็จะได้รีบดูแลตัวเอง แต่ท่านไหนนะคะที่ไตเสื่อมไปแล้ว ถามว่าดูแลฟื้นฟูได้ไหม ไตเสื่อมไปแล้วก็ฟื้นฟูได้ค่ะ ในแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ บอกว่าไตเสื่อมแล้วเสื่อมเลยไม่สามารถฟื้นกลับได้ เตรียมตัวฟอกไตเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ยินแบบนี้ แต่มีหลักฐานมากมายนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าค่าการทำงานของไตนั้นสามารถที่จะขยับขึ้นได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าสามารถที่จะทำได้ไหม มีวินัยในการคุมอาหารหรือไม่ คุมอาหารได้ถูกต้องตามระยะไตและตามผลเลือดหรือไม่นะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีที่ปรึกษานะคะ ก็ให้รดาเป็นที่ปรึกษาได้ค่ะ รดาไม่ใช่หมอค่ะ รดาจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ คณะวิทยาศาสตร์เอกเคมีอุตสาหกรรม พอเรียนจบแล้วรดาก็ไปทำงานประจำนะคะ อยู่บริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อยู่แผนก QA นะคะ รับประกันคุณภาพ พอทำงานไปประมาณ 20 ปี ก็รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพ แล้วก็เลยสนใจที่จะมาเรียนรู้ด้านสุขภาพนะคะ รดาไปโรงเรียนด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนของม.ธุรกิจบัณฑิตค่ะ และเรียนกับคุณหมอโรคไตหลายท่านเลยนะคะ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ เกี่ยวกับโรคความเสื่อม เบาหวาน ไขมัน ความดัน หัวใจ เกาต์ ยูริกสูง โรคไต ไตเสื่อม ไตวายเรื้อรัง แบ่งปันนะคะ หรือว่าดูแลคนในครอบครัว แล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วย รวมถึงเรื่องของอาหารแล้วก็โภชนาการต่างๆ ที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาปรึกษาได้ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีปัญหา มีคำถามนะคะ หรือว่าไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร รดาก็เป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งนะคะ เป็นที่ปรึกษาของท่านได้ เพราะฉะนั้นในไลฟ์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสอบถามรดาได้เช่นกันนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ ในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ